ไทย PBS นั้นใช้เงินภาษี แต่ดันทะลึ่งกับทำงามหน้าสุมความขัดแย้งระหว่างจีนกับไต้หวัน ไทย PBS คิดยังไง ให้พื้นที่กับบุคคลที่ทางการจีนคว่ำบาตรแล้วนำเสนอว่าสงครามจีนกับไต้หวันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คุณเสือกถามเฉพาะไอ้เรื่องที่มันยั่วยุ คุณวิลาสินีพิพิธกุลไทย PBS จะรับผิดชอบอย่างไร ถ้ากระทรวงจีนทำหนังสือประท้วงอย่างรัฐบาลไทย สื่อที่ได้รับงบประมาณจากทางการไทย ใช้ภาษีจากประชาชนชาวไทย เปิดพื้นที่ให้กับผู้ที่เป็นปฏิปักษ์กับทางการจีน เพื่อพูดถึงเรื่องการแบ่งแยกดินแดน คน PBS ทุกคน ถ้าคุณแน่จริง อยากทำข่าวเชียร์ไต้หวันก็ออกไปทำสื่อด้วยเงินของพวกเองสิ อย่าใช้เงินภาษีของพวกผมมาสำเร็จความใคร่ของพวกคุณเอง ท่านสสครับ ถ้าท่านคิดเป็นลองเอาภาษีสรรพสามิตปีละ 2,000 ล้านที่จ่ายให้กับไทย PBS นี้ เอาไปส่งเสริมพัฒนาความรู้เด็กรุ่นใหม่ดีกว่า ที่จะไปปรนเปรอให้องค์กรอย่างไทย PBS ทำเรื่องที่มันกระทบต่อประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างนี้